ไม่ทำสี่อย่านี้ ชีวิตมีแต่สุขและสำเร็จ สวัสดีครับ อย่ารู้มากจนไม่อยากลงมือทำอะไร อย่าทุกข์ใจจนความสุขแทรกเข้ามาไม่ได้ และอย่าร้องไห้จนกระทั่งไม่เหลือรอยยิ้มบนใบหน้า และอย่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณครับ อย่ารู้มากจนไม่อยากลงมือทำอะไร การทำที่เสี่ยงที่สุดก็คือทำโดยไม่รู้ และความรู้ที่เปล่าประโยชน์ที่สุดก็คือ รู้แต่ไม่ทำ การทำที่เสี่ยงที่สุดคือทำโดยไม่รู้ก็หมายความว่า สมมติเราขับเครื่องบินไม่เป็น และให้เราไปนั่งขับเครื่องบินบินขึ้นบินลงเนี่ย ผมว่าไม่น่าทำได้ครับ มันเสี่ยงเกินไป เพราะเราไม่รู้วิธีการขับเครื่องบิน ในขณะเดียวกันถ้าเรามีความรู้มากมาย แต่เราไม่ได้เอาความรู้ของเราไปทำอะไร มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเหมือนกัน ฉะนั้นอย่ารู้มากจนไม่อยากลงมือทำ พอรู้มากเกินไปบางคนกลายเป็นกลัว กลายเป็นระแวง กลายเป็นระวัง จนกระทั่งไม่กล้าลงมือทำอะไรทั้งสิ้น ให้ลงทุน โอ้โหไม่เอาหรอกกลัวเจ๊ง ให้ทำอะไรใหม่ๆ ไม่เอาทำไม่ได้แล้วอายเขา ฉะนั้นเมื่อมีความรู้ให้คิดใหม่ว่า ยิ่งรู้มากต้องยิ่งอยากที่จะทำครับ อย่าทุกข์จนความสุขแทรกตัวเข้ามาไม่ได้ ยิ่งเราเพ่งมองอะไร สิ่งนั้นก็จะยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น You see what you focus เหมือนถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอครับ โฟกัสตรงไหนตรงนั้นจะชัด สิ่งที่ไม่ต้องการเห็นก็จะถูกเบลอหายไป ถ้าเราจดจ่อแต่เรื่องความทุกข์ ความทุกข์มันก็จะขยาย ชีวิตคนอ่ะมีต้นไม้อยู่สองต้น ต้นสุขแล้วก็ต้นทุกข์ ถ้ารดน้ำให้ต้นทุกข์ ต้นทุกข์มันก็จะงอกงาม ฉะนั้นหมั่นรดน้ำพรวนดินเอาใจใส่ต้นไม้แห่งความสุขให้มากๆ แล้วต่อไปต้นไม้แห่งความสุขจะงอกงามได้ในชีวิตคุณครับ อย่าเอาแต่ร้องไห้จนไม่มียิ้มบนใบหน้า ยิ่งเสียเวลาให้กับน้ำตา ก็ยิ่งไม่เหลือเวลาให้กับรอยยิ้มครับ ชีวิตคนมันสั้นเกินไป กว่าที่จะต้องมานั่งร้องไห้อย่างเดียว หลายคนบอกชีวิตมันทุกข์ไม่ได้ปัญหา จะยิ้มออกมาได้อย่างไร ยิ้มได้ครับ ยิ้มทั้งที่มีน้ำตา เพราะมันเป็นการแสดงออกว่าเราไม่กลัว และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกปัญหาของชีวิตครับ อย่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณจะรู้สึกไม่ค่อยมีค่า เวลาคุณอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ จงเห็นคุณค่าในตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณค่าครับ แต่ถ้าวันใดคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีค่า จงอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ วันที่คุณกำลังจะหมดไฟ และมีคนเดินมาตบหลังตบไหล่และบอกว่าผมเชื่อว่าคุณทำได้ หรือหนูคิดว่าพี่ไม่มีวันแพ้ หรือมาบอกกับเราว่าผมเห็นความสามารถในตัวคุณนะ คำเหล่านี้จะทำให้เรามีกำลังใจในการสู้ต่อไป เพราะในวันที่กำลังจะหมดเชื้อไฟ เราก็ต้องการแค่คนที่ไม่ทิ้งเราไป และกำลังใจเท่านั้นเองครับ